คือเนื้อเกลี่ยง่ายมาก เอออย่างที่เขาเคลมเลยว่าปกปิดดีแต่บางเบานะคะ ผิวคือเรียบเนียนบางเบาสบายหน้ามากๆ คือไม่ทำให้หน้าเยิ้มเลยนะคะ เขาควบคุม finish ผิวออกมาได้ดีเลย สัมผัสอะที่เราได้อะมันเหมือนกับเราไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะจะเป็นรองพื้นจากแบรนด์โซลานะคะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Sola Foundation Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะออกกันมาทั้งหมดสองเฉดสีนะคะทุกคนก็คือจะมีเบอร์สองศูนย์นะคะเหมาะกับคนผิวขาวหรือว่าคนผิวขาวเหลืองนะคะแล้วก็จะมีเบอร์สามศูนย์นะคะเหมาะกับคนผิวสองสีค่ะนี่จะเป็นหน้าตาตัวแพ็กเกจของเขานะคะทุกคนนี่เลยแล้วก็เขาจะมีคำเคลมบอกด้านหน้าชัดเจนเลยนะคะที่ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกนะคะคำเคลมส่วนประกอบวิธีการใช้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเคลมว่าเป็นรองพื้นสูตรน้ำผสม primer เนื้อ matte นะคะเราก็จะช่วยล็อกผิวของเราเนี่ยให้มีความเรียบเนียนถึงสิบแปดชั่วโมงเลยตัวเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะผิวดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เขามาพร้อมกับการปกปิดนะคะแต่ว่ายังคงความบางเบาช่วยเบลอรูขุมขนนะคะแล้วก็ติดทนยาวนานนะคะช่วยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อด้วยแล้วก็เขาบอกว่าจะไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยเยิ้มในระหว่างวันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยกันแดดของเขาจะอยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาช่วยบำรุงผิวของเราด้วยนะคะก็คือเขาจะมีส่วนผสมจากโสมดำค่ะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะสวอตสีนะคะทุกคนนี่จะเป็นเบอร์สองศูนย์นะคะก็คือเหมาะสำหรับคนผิวขาวผิวขาวเหลืองนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์สามศูนย์นะคะเหมาะกับคนผิวสองสีค่ะนี่เลยเฉดสีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวเนื้อของเขาอะทุกคนคือเกลี่ยง่ายมาก นี่นะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราจะลงครึ่งหน้ากันก่อนนะคะจะได้เปรียบเทียบ finish ผิวให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวเราจะใช้เป็นเบอร์สองศูนย์นะคะทุกคนแล้วก็จะใช้เป็นฟองน้ำลงนะคะตัวเนื้อของเขาอะทุกคนคือมีความบางเบามากๆเลยนะคะ นี่เลยเราก็แบบค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากเลย นี่จะเป็น finish ผิวที่ได้นะคะทุกคนนี่คือเนื้อเกลี่ยง่ายมากแล้วตัวเนื้อของเขาอ่ะมีความบางเบามากๆเลยนะคะ นี่แล้วเขาว่าจะกลืนเข้ากับผิวของเราไปแบบนี้เลย อันนี้คือข้างที่ไม่ได้ลง อันนี้คือข้างที่ลงแล้ว แล้วคือแบบสามารถใช้นิดเดียวทุกคน แล้วก็เกลี่ยได้ทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องปกปิดเนี่ยคือทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนเปรียบเทียบที่ใต้ตาค้ำของเรานะคะ เห็นไหม แต่จริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ปกปิดได้แบบมิดขนาดนั้นนะคะ ทุกคน คือเราอ่ะสามารถไปใช้ควบคู่กับคอนซีลเลอร์ได้เลย แต่ในเรื่องของความบางเบาในเรื่องของผิวสวยอ่ะคือให้เลย มีความเล่นแสงนะคะทุกคน เฮ้ยเขาเคลมว่าเป็น matte นะคะ แต่ว่าตัวเนื้อของเขาอะมันไม่ได้ทำให้หน้าของเราอะมันดูแห้งเลยนะ ยังแบบคงความชุ่มชื้น แล้วก็ให้ผิวที่แบบดูมีความเล่นแสงนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขอตัวไปลงอีกครึ่งหน้า แล้วก็ลงที่คอนะคะ ลงทั้งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือจะเป็น finish ผิวที่ได้เลย finish ผิวคือสวยมากนี่นะคะ คือผิวของเราเนี่ยจะมีความละเอียด มีความเรียบเนียนขึ้นมาเลย แล้วก็คือเนื้อของเขาอ่ะบางเบามาก แล้วก็แบบเอออย่างที่เขาเคลมเลยว่าปกปิดดีแต่บางเบานะคะ คือเบาสบายหน้ามากๆ ไม่ทำให้เรารู้สึกหนักหน้าเลย แล้วก็คือเขาอะยังคงความแบบเป็นธรรมชาติให้กับผิวของเราอะแต่อันนี้เนี่ยอาจจะดูแบบสว่างกว่าผิวเราไปนิดนึงนะคะ แต่คิดว่าถ้าแต่งหน้าออกมา contour ออกมาเนี่ยน่าจะได้เลยโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดู finish ผิวกันอีกทีค่ะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือจะเป็น finish ผิวที่ได้เลยนะคะ ทุกคน finish ผิวคือสวยมาก มีความบางเบานะคะ แล้วก็คือให้ความเป็นธรรมชาติจริงๆ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าเออเขาอาจจะดูแบบสว่างกว่าผิวเราไปหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือแต่งหน้าออกมาก็คือดีมาก ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วผิวคือเรียบเนียนบางเบาสบายหน้ามากๆ แล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนอะไรแบบนี้ทุกคนคือเขาเบลอแบบเรียบเนียนไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะทดสอบกันสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของการคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันเลยสำหรับผิวหน้าตอนนี้นะคะ ทุกคน คือหน้ามันก็มีความมันนะ แต่เรารู้สึกว่า finish ผิวอะคือมันไม่ได้มีความมันขนาดนั้น คือไม่ทำให้หน้าเยิ้มเลยนะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่จมูกนะคะ ที่ร่องจมูกคือมีความมันนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาควบคุม finish ผิวออกมาได้ดีเลย แล้วก็หลังจากที่ดูนะคะ ก็คือหน้าไม่ได้ drop นะคะ ทุกคน คือแต่งไปยังไงตอนนี้ก็คือยังอยู่อย่างนั้นเลย แล้วก็แบบที่ชอบมากๆก็คือความเรียบเนียนทุกคนจริงๆอะสัมผัสอะที่เราได้อะมันเหมือนกับเราไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็ในเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อนะคะ เราได้ใส่แมสไปด้วยนะคะ ตอนที่มีเหงื่อเขาก็จะมีหลุดออกมาติดแมสนิดหนึ่ง นี่นะคะทุกคนคือไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะคะ คือมันแบบไม่เยอะนะนิดหนึ่งนี่นะคะ ก็สำหรับความรู้สึกของเราหลังจากที่ได้ใช้นะคะ ก็คือเราชอบเขานะ เพราะว่า เราชอบในความบางเบาทุกคนอย่างที่แบบพูดไปหลายๆรอบเลยว่าคือเนื้อของเขาอะบางเบามากด้วยความที่เขาเป็นสูตรน้ำด้วยนะคะแล้วก็คือมันเกลี่ยง่ายมันบางเบารู้สึกสบายหน้ามากๆไม่ได้แบบรู้สึกหนักหน้าเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาคงความแบบให้ผิวดูเป็นธรรมชาติดูเป็นผิวนะคะทุกคนคือเขาไม่ได้ไปโบ๊ะผิวเราอะก็คือแบบทำงานผิวออกมาได้ดีมากๆอันนี้คือชอบมากๆเลยแล้วก็คือเขาสามารถเบลอรูขุมขนได้ดีทำให้หน้าของเราแบบเรียบเนียนมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการปกปิดเนี่ยก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างดีอย่างที่เราแบบได้ลงครึ่งหน้าให้ทุกคนดูเลยแล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสูตรน้ำแล้วก็มีความบางเบาด้วยนะคะใครที่แบบผิวแพ้ง่ายหรือผิวเป็นสิวเนี่ยคือสามารถใช้ได้เลยเพราะว่าเขาไม่ไปอุดตันผิวแน่นอนแล้วก็เออยังช่วยบำรุงผิวของเราด้วยนะคะก็สำหรับตัวนี้นะคะทุกคนราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทนะคะมาในปริมาณ เจ็ดมิลลิลิตร นะคะแล้วก็อย่างหนึ่งอะทุกคนคือเขาเป็นของเกาหลีอะเรารู้อยู่แล้วว่าเออเกาหลีอะเขาจะทำงานผิวออกมาได้สวยนะคะแล้วคือสวยจริงยังแบบคงความบางเบาแล้วก็เขายังมีความเล่นแสงทุกคนเห็นไหมถึงแม้ว่าตัวเนื้อของเขาว่ามันจะมีความเล่นแสงอะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปทำให้หน้าของเรามันดูมันเยิ้มซึ่งแบบดีมากๆป้ายยาให้ไปตำเลยนะคะสำหรับเบอร์สามสิบนะคะคนผิวสองสีเนี่ยสามารถหาซื้อกันได้ที่เซเว่นเลยนะแต่ว่าเบอร์สองสิบเนี่ยเขาจะไม่ได้มีวางขายในเซเว่นนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็จะใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปอีกทีนะคะใครที่สนใจก็ลองไปเลือกไปตำกันได้เลยค่ะคือผิวสวยมากโอเคค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกับการรีวิวรองพื้นจากแบรนด์โซลานะคะทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ